น่าทานมากเลยครับท่านผู้ชม ดูดิ ท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหสงสารท่านผู้ชมตอนดูตอนเที่ยงคืนจริงๆโอ้โห ดู ชิ้นนี่แบบเอกอ่ะเนี่ยชิ้นใหญ่มาก โอ้โหดูชิ้นดิ อะไรครับจิ้งจกเหรอ
น้ำยา ยา ยา ยา
น้ำใหญ่ใหญ่ๆเหรอ
ค่ะไปค่ะทุกคน
โอ้ โห
ไปกันเถอะ
ไปเดี๋ยวเราไปชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า
ไป ค่ะ
แล้วรสชาติเป็นยังไง่
ใช
ไปดู
และแล้ว
และแล้ว
ก็ถึงเวลา
ชิม
ชิม
ค่ะ
เดี๋ยวพิธีกรชิมก่อนเอาเร็ว
เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน
อ้าวมีการไปปิดน้ำอีก ทำหลายหน้าที่นะครับพิธีกรเราวันนี้
อ่ะ อ่ะ